สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับ มารีวิวบักกาฟิวครับนี่ครับ กินหัวอาหาร ผู้ใดรักแมว เลี้ยงแมวก็ดูแลเขาดีๆเด้อครับ อย่าไปแกล้งมันคือผมเด้อ นี่ครับ กินหัวอาหารนี่ครับ ยี่ห้อหัวอาหารของบักกาฟิวครับ ยี่ห้อนี่แหละครับ ก็ยังแซ่บ ผู้ใดมีแมวก็รักแมว รักเขาหลายๆเด้อครับ ดูแลเขาดีๆ อย่าไปแกล้งเขาคือผมเด้ <laughs> เขาบ่ได้เอิ้นแกล้งครับ เอิ้นหยอกหยอกครับ เบิ่งเบ้ย กาฟิว ทักทายเลยหมอ กาฟิว เงินดิจิตอลก็บ่ได้มึง กูจะเอาเงินจากใดซื้อหัวอาหารให้มึงกิน กูว่าได้ขโมยเงินเมียแล้วนี่ กูว่านี่ ซื้อหัวอาหารให้มึงกินนี่ นี่ครับ แต่เขาได้กินหัวอาหารแล้ว เขาก็ขนเขาที่งามครับ ขนเขาที่ง่อมเง่าเงาเลยครับ ขนนี่เงาครับ เบิ่ง หน้าตานี่หล่อครับ เบิ่ง รับประทานครับลูกพี่ นี่ครับ หัวอาหารนะครับ ไผสิจ้างบักกาฟิวไปรีวิวหัวอาหารแมวก็บอกเด้อครับ เชื่องเชื่องครับ <laughs>